สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็พาคุณยายมาทำธุรกิจ โอ้ บ่แม่น มาทำภารกิจ ทำการตัดกิ่งไม้เล็กๆ น้อยๆ ที่มันเกิดอยู่นำพุ่ม เป็นพุ่มนำข้างต้นไม้จ้ะ ตัดออกเพื่อที่สิปลูกอ้อยจ้า เพื่อที่สิปลูกอ้อย เฮาก็เลยทำการเตรียมที่ เตรียมที่เนาะ จักสิได้ส่ำใด ช่วงนี้บ่ค่อยว่างปานใดจ้า นี่ โพนปลวก จอมปลวก กำลังทำการ คุณยายกับหลานนั่งอยู่พุ้นจ้ะ น้องกูเกิ้ลกับคุณยาย เสร็จแล้วจ้ะ ภารกิจวันนี้เสร็จแล้ว เราทำหน้าที่ของเราเสร็จแล้วค่ะ เหลือตั้งแต่ไถจ้ะ เหลือแต่ไถกับลายขีดหมอกองอยู่ตรงนู้น กองตรงนู้น เดี๋ยวรถเขาสิมาเทให้อีกสี่รถจ้ะ ปุ๋ยหมักจากโรงงาน เป็นปุ๋ยหมักของโรงน้ำตาลจ้ะ ดีได้นะจ้ะ ใส่นาใส่ไฮ่ใส่สวนเพื่อทำการเพาะปลูกดีหลายจ้ะ ปุ๋ยเพิ่นดีดีจ้ะ นะ ใส่แล้วงามกับหม่องเลยจ้ะ มื้อนี้ก็พามาเลาะไฮ่เลาะสวนคือเก่าจ้ะ มากับคุณยายกับน้องกูเกิ้ล ขึ้นรถคอยแล้ว สิกลับบ้านจ้ะคราวนี้ เสร็จภารกิจของเราแล้วค่ะ ต้นไม้ที่เพิ่นเอากิ่งเข้ามาในสวน เฮาก็เก็บเรียบร้อยแล้วจ้ะ นู่น เก็บว่าซั่นมื้อวานนี่ จนเมื่อย ย้อนคาเก็บกิ่งไม้ กิ่งไม้เพิ่นนั่น มาลิงาไม้ฟัง มันลิกิ่งไม้งาไม้แล้วคราวนี้มัน เพิ่นบ่ได้เก็บให้ ก็เลยได้พากันมาเก็บมื้อวานนี่กับเด็กเล็กเด็กน้อย โอ้ย เมื่อยว่าซั่นจ้ะ เว้าแล้วกะสิกลับบ้านแล้วจ้ะมื้อนี้ สิทำการค่อยดับไฟจักแป๊บก่อน แล้วค่อยสิกลับบ้านจ้ะ มื้อนี้กะคิดฮอดคิดถึงเพื่อนๆ คือเก่าจ้า โชคดีมีชัยจ้ะ วันนี้โชคดี โชคดี มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย ตุ๊ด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  รัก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 